โอ้โห ในระหว่างที่เราได้ฟังสองเพลงนี้นะฮะ หน้าจอรัวๆ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมมีทั้งหัวใจและก็กดไลค์เนี่ยขึ้นกันอยู่ตอนนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ อ้าว ทีมนุกกดไลค์
อ่า
หัวใจต้องกดป๊ายปายอ่าอ่ะ
ครับผม
ร้องไปเรียบร้อยแล้วรอบแรกไม่รู้คะแนนเป็นอะไรไปฟังคอมเมนต์ก่อน
ครับ
ขอเชิญพี่เป็กกี้ก่อนเลยฮะ
เออโอ้โห ตื่นตาตื่นใจมากนะคะ
ฮะ
คือต้องบอกเลยว่าเหนือความคาดหมาย คนที่ออกมาทีมแรกนะคะ ทีมของคุณน้องปายนะคะ คุณวูดดี้เนาะ
ฮะ
คือตัวเล็กนิดเดียวเองอะพี่เป๊กเห็นตั้งแต่แรกไม่โหไม่นึกเลยว่าเสียงจะทรงพลังขนาดนี้ ตัวเล็กแบบนิดเดียว
เอ่อ
นิดเดียว
ตัว
หมาย
เลยนิดเดียว
อันนี้ตัวใช่ไหมฮะ
หมายถึงตัวเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตัว
ตัว
เห็นแบบตัวตอนแรกก็ดูถูกพลังเสียงไว้ตัวแบบตัวเล็กอะไม่ใช่คนตัวใหญ่อะไรเลยเข้าใจไหมคะ
อืม เอาเลยอ่ะ
เป็นคนแบบตัวเล็กๆเองแต่แบบ
พี่
เสียงทรงพลังมาก
พี่จะชี้ใส่คนข้างๆก็ได้ตัวเล็กตัวใหญ่อะพี่ทำอย่างนี้เขาก็คิดกันทั้งสตูสิพี่
คือตอนนี้
คิดอะไรเหรอคะพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยค่ะ คิดเรื่องอะไรเหรอคะ
คิดว่าผมเล็กเสียง
อ๋อ
เสียงเล็ก
อ๋อเสียงเล็ก
ไม่แต่พี่พี่เมื่อกี้ทุกคนได้ยินทุกคนที่ดูไลฟ์สดสตรีมมิ่งอยู่ ทุกคนรู้หมดเลยว่าตอนนี้คือใหญ่มากนะคะ
คือใหญ่มาก
หมายถึงตัวครับ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องดีใจเรื่องอื่นเลยค่ะหมายถึงตัวค่ะ
<laughs>
ดิฉันชอบตอนท่อนที่คุณอุดจมูกอ่ะแล้วแล้วทำเป็นอีกเสียงนึงอ่ะ
เออเออ เออ
มันเท่มากอ่ะ น้อยคนนะคะ
เออ
ที่จะคิดอย่างนี้ได้คือต้องเป็นคนพิลึกพิเรนนะคะ
ฮะ
แล้วแล้วมันมันดูเท่มาก มันดูแบบเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำบรรยากาศเหมือนเราอยู่ในห้องอัดแล้วแบบทำไมลงไปได้ แล้วคุณก็ทำอุดจมูกได้ แล้วตอนไปวากให้กับคือทีมคุณนุกอะก็คือแบบโอ้โหยเป๊กต้องนับถือใจคุณนุกเลยอะที่ไม่ยันคุณออกมาเข้าใจไหมคะ
ฮะ
คือไปวากใส่เขาอะเขาเป็นระดับหัวหน้าทีมอะเขาเป็นคนถือว่าเขาเป็น
อ๋อ
gentleman มากนะคะ นี่จะเป็นพี่เป๊กหรือว่าเป็นคุณอุ้ยเดี๋ยวตายแล้วคุณเต้คุณนี่คุณใส่หูฟังคุณจริงจังขนาดนี้เลยเหรอคะคือคุณจริงจังในการฟังเสียงอุ้ยดิฉันลืมสังเกต
ฮะ
เมื่อกี้พี่พี่พูดว่าอะไรไงครับ
คุณตั้งใจฟังเสียงเพื่อจะคอมเมนต์เลยเหรอคะคุณใส่หูฟังขนาดนี้เลยอะค่ะเพื่อ
ฮะ
อ๋อไม่
จะฟังเสียงให้ชัดแล้วจะคอมเมนต์เหรอคะ
อ๋อไม่ครับผมผมแข่งงานวันพรุ่งนี้ครับผม คือวันนี้ผมผมผมดูดิสแล้วผมไม่ได้ร้องเพลงวันนี้ผมมาผมมาแค่บรรยาย
เอ่อโทษนะคะ คุณทำงานล่วงหน้าไปแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผม
เอ่อรบกวนกลับมาที่งานนี้ก่อนได้ไหมคะ
อ๋ออ๋องานนี้ก่อนแล้วโอเคครับ
ค่ะ อาศัยไว้วานอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ฮะ
ก็คือแบบประทับใจนะคะ
โอเค
ประทับใจมากคุณวูดดี้คือดีมาก
อืม
อีกฝั่งหนึ่ง
ฮะ อืม
น้องชื่ออะไรนะคะอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า
น้องบางไอ
คำมดครับผม
ฮะ
คำมด
ขมด
น้องคำมดนะคะ
น้องขมด
บางไอค่ะบางไอ
น้องบางไอ
บางไงบางไง
เนี่ยเอาอีกแล้ว ต้องชื่นชมอีกแล้ว คุณเป็นคนรวยมากค่ะ
ฮะ
ค่ะ
คุณระรวยคุณระรวย
คุณรักคุณรวยเหลือเกินค่ะ
ชื่อบางไอครับ
น้องปางไอซ์เมื่อกี้ถามแล้วนะคะ ปางไอซ์เนี่ยต้องชื่นชมจริงๆ สมกับหัวหน้าทีมที่อวยยศไว้ว่า
ฮะ
เป็นคนเสียงหวานนะคะเปิดออกมาแค่คางฮื
อืม
แค่เนี้ยเชื่อไหมอินซูลินพี่นี่สั่นปับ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 
อุ๊ยตายละ
แทบควักเข็มมาแทงไส้อย่างนี้เลยอ่ะเกือบนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไหวอะค่ะหวานจริงๆยิ่งฟังยิ่งหวานยิ่งฟังยิ่งหวานตอนแรกคิดว่าเอ้ยเพลงร็อกกับเพลงหวานสุดท้ายแล้วจะสู้กันได้ไหมแต่พอทำออกมานะคะเป๊กบอกเลยค่ะว่ามีความสูสีมันกลับกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยสู้กันได้อย่างไม่น่าเชื่อเป๊กบอกเลยว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งเลยที่คะแนนเบียดกันมากค่ะต้องขึ้นอยู่กับหัวหน้าทีมแล้วว่าหัวหน้าทีมจะน่ารักกับพวกเราไหมใช่ไหมคะ
อืม เออ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะสมมติว่าเพลงแบบดนตรีมาอย่างเงี้ยหัวหน้าทีมเขาต้องเต้นบิ้วเพื่อให้ได้คะแนนอย่างนี้ได้เลยไหมคะ
ใช่ครับมันต้องมีบิวช่วยลูกทีมด้วย
งั้นขอดนตรีเซ็กซี่ให้หัวหน้าทีมสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเพื่อขอคะแนนดนตรีเซ็กซี่มา
อ่ะ มาจัดมา หัวหน้าทีม
ออกมาออกมาเลยออกมา
เป็นการ support
นะ อ่า โอ้ เย่
เอ่อพอแล้วได้ไหมคะ
ฮะ
ดิฉันขออนุญาตคุณแป๊บไปกับฉันได้ไหมคะ
ทำไมครับ
โอ๊ยตายไหม
เฮ้ย
อยู่ก่อน
โอ้
แหม
โหดูแล้วมีอารมณ์
เสร็จงานก่อนดิ
นุกไปเต้นสเปกกี้เคลิมเชีย
ใช่